ใบงานที่ หก ข้อที่ หนึ่ง นะคะ คือการเขียนโปรแกรมควบคุมความสว่างของหลอดไดโอดเปล่งแสงด้วยสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ก็การต่อก็จะเป็นแบบขาแรกนะคะ เชื่อมไปที่ ห้า โวลต์ ขา สอง นะคะ ขาตรงกลางเชื่อมมาที่ Input ของตัว Analog นะคะ แล้วก็ขาสุดท้ายขา สาม มาเชื่อมที่กาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็ดึงตัว close กับ open ออกมาใส่ while loop ดึงตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาลาก link resource กด Control เพื่อเอา serial port ขึ้นมาใส่ตัว error นะคะ แล้วก็กดตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม channel ขึ้นมาไปที่ link control เอ้ยไปที่ create control นะคะ ก็ได้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม channel มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ create control แล้วก็เพิ่มตัว numeric ฝั่งนี้ขึ้นมานะคะ ใส่เครื่องหมายหาร ใส่ตัวลูกบิดขึ้นมา เพิ่มตัวลูกบิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่เป็น ร้อย นะคะ ร้อย numeric ครบ ร้อย จะเป็น หนึ่ง นะคะ ก็เชื่อมไปที่ numeric ใส่เครื่องหมายหารนะคะ แล้วก็เชื่อมมาที่ตรงนี้ ตัวนี้ก็เชื่อมไปค่ะ error out error in นะคะ เพิ่มมาที่ error in ตัวนี้เอา error out เข้าตัว error in ของ no error เพิ่มตัวปุ่มเวลานะคะ แล้วก็ปุ่ม stop นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ค่ะ แล้วก็หมุนลูกบิดนะคะ ความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ลูกบิดเนี่ยค่ะ ความสว่างของไฟขาที่ เก้า นะคะ อันนี้เชื่อมเป็นขาที่ เก้า ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ลดลงตามลูกบิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลือกเป็นคอมสามแล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม เลือกเป็นขาที่ เก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ